สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเจ้า ADV 160 คันนี้ ไปติดแคชบาร์ครับ ดูของร้าน T&P design ไว้นะเป็นแคชบาร์ครึ่งหน้านะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแบบไม่ยึดพักเท้านะครับ แถวพัฒนาการ 48 ไปครับไม่พูดมาก เดี๋ยวเจอกันที่ร้านเลยครับ ว่าติดแล้วจะเป็นยังไงครับถึงแล้วครับ T&P design สาขาพัฒนาการ 48 มาถึงก็พี่ช่างก็เตรียมของไว้แล้วนะครับ จะมีตัวนี้เป็นหน้าเต็มมีด้านข้างซ้ายข้างขวา แล้วก็จะมีตัวเชื่อม ตัวยึดของ2ด้านอยู่3จุดนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูนี่จะเป็นจุดยึดใต้ไฟจุดที่1นะครับ จุดที่2ก็จะอยู่ประมาณกลาง แล้วก็จุดสุดท้ายมี3จุดในช่วงแรกเขาก็จะติดตั้งตัวที่เป็นจุดยึดก่อนนะครับ ที่บอกไปมีหน้ารถ ตรงกลางแล้วก็ใต้ท้อง เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะประกอบซ้ายขวาเข้าอีกทีหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ ไวมาก นี่ก็ใส่ประกับแล้วที่เหลือก็พี่เขาก็ยึดน็อตให้แน่นครับ หลังจากจัดทรงเรียบร้อยก็ถือว่าทำงานไวมากครับ กินน้ำยังไม่หมดขวดเลย
คนที่นะนั้นเขาชื่ออะไรนะ
โอ้
อ๋อพี่โกมาก่อนน้องคนแบงค์
ดูแล้วฮะ หน้าเต็มสวยเลย
โอเคครับ
ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเจ้าหน้าที่ก็จะเอามา ทดสอบนะครับ เรื่องระยะยืดยุบว่ามันชนกับบังโคลนหน้าหรือไม่ฮะอันนี้ก็เป็นการตรวจงานอีกครั้งหนึ่งก่อนส่งนะครับ ไปดูใกล้ๆกัน อย่างที่บอกนะครับว่าผมดูยี่ห้ออื่นมาเนี่ยมัน บางทีเนี่ยระยะห่างมันไม่ได้นะครับบางข้างชิดบางข้างห่างอะไรเงี้ยแต่ว่าดูที่นี่มัน ดูเป็นมาตรฐานนะครับ ดูระยะ นะครับ เท่าๆกันนะครับ ดูสวยงามแล้วก็ไม่ต้องยึดที่พักเท้านะครับ อันนี้ข้อดีที่ชอบเลยนะครับ ก็เลยมาเลือกที่นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าเต็ม ก็เลือกเอานะครับ มันจะมีหน้าเต็มกับหน้าเว้า นะครับ แล้วก็ผมใส่ประกับแค่2จุด ครับ แค่ข้างหน้านี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นคาน ใต้ไฟคานจุดที่1ที่เอาไว้ยึดแคชบาร์นะครับ ตรงนี้ก็มีรู ใส่สปอตไลท์ได้นะครับเลื่อนมาด้านนี้ ครับก็อย่างที่บอกนะฮะดูเรื่องระยะห่างนะครับ ช่างเขาก็ ปรับ จัดตั้ง นะครับ แล้วก็ยึดน็อตเนี่ยให้มัน มีระยะที่สวยงามนะครับ ไม่บีบไม่หุบไปนะครับ อันนี้ก็เป็นคานจุดที่2ตรงนี้นะครับ ใต้นี้ แล้วก็อีกคานอีก1จุดนะครับ ก็อย่างที่บอกมี3จุด นะครับ ก็แน่นหนานะครับ แน่นหนา สวยงามเลยแล้วก็ทำงานไวครับ ใช้เวลาติดตั้งน่าจะประมาณสัก10 นาทีครับ ช่างก็ช่วยกันดู แล้วก็ทดสอบก่อนส่งงานเอาใครสนใจ แคชบาร์ตัวแบบไม่ยึดพักเท้านะครับ งานมาตรฐานก็มาได้นะครับ ที่มี2สาขาที่บางพลีหรือว่าที่พัฒนาการ 48 นะวันนี้ผมก็มาที่พัฒนาการ 48 นี่นะครับ อันนี้ก็มี มาเข้าต่ออีกคันหนึ่งครับ ไปครับเรียบร้อยเดี๋ยวกลับบ้านกันครับ